สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นอกจากทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ปกติมาแบ่งปันนะจ๊ะของงวดประจำวันที่ สี่ เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับแนวทางเนาะจะมีเขามีหลุดปะปนกันไปกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ๊ะเนาะส่วนหุ้นดาวโจนส์วันที่สามเนาะจ๊ะเฮาก็มาเบิ่งผลกันเนาะดาวโจนส์ วี ไอ พี เจ็ดหนึ่งสามเนาะจ๊ะเจ็ดหนึ่งสามเข้าเด่นสามวิ่งรูดเนาะจ๊ะตัวเจาะไม่มาเนาะส่วนสองห้า สองห้าหลุดไปเนาะจ๊ะก็เข้าเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ๊ะเด่นวิ่งรูดถ้ารูดสามเขาก็มาหนึ่งสามสามหนึ่งเนาะก็ตารางวันเนาะจ๊ะตารางวันเก้าหกแปด เจ็ดเนาะมาเฉพาะเลขเจ็ดเนาะจ๊ะ ส่วนเก่ากับหกกับแปดกับบ่มาเนาะจ๊ะเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ๊ะเฮาลุ้นต่อตามต่อเนาะจ๊ะของงวดประจำวันที่สี่เนาะ แนวทางมีเขามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง แนวทางมีเขามีหลุดกะผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะ ส่วนตัวเจาะแอดมินให้เจาะแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ดนะจ๊ะ ส่วนตัวเด่นให้เด่นแปดหนึ่งเนาะวิ่งรูดซ้ายวิ่งรูดนำไปวิ่งรูดได้เนาะจ๊ะ ส่วนหลักหนึ่งเนาะจ๊ะหลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเนาะหนึ่งเก้า ส่วนเลขตารางเนาะจ๊ะเลขตารางก็นำไปวิ่งรูดได้เนาะหรือว่า ถ้ามีตัวมักตัวชอบในใจอยู่แล้วก็นำไปจับใส่ได้เลยเนาะจ๊ะเนาะสำหรับตัวที่แอด จับในตารางให้นะจ๊ะเนาะ สี่เจ็ดห้าเก้าเนาะ ชุดสองตัวเนาะจะเน้นไปกับทุกแนวทางเนาะจะเนาะมักชอบคู่ใดกะ ต้องไปกลับนำเนาะจากสองตัว ส่วนตัวเน้นเนาะตัวเน้นถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามแอดมินเนาะจะบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เนาะเพราะว่าตัวเลขที่ได้มาเกิดจากการคำนวณเนาะจะอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้าง ก็ปะปนกันไปผสมกันไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าแอดก็บ่สามารถรู้ได้เช่นกันว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดตัวใดเนาะตัวเลขที่ได้ก็คำนวณจากผลที่ออกในรอบที่แล้วเนาะจ้ะออกมาแอดก็นำมาแบ่งปันเนาะ สำหรับตัวเด่นเด่นแปดหนึ่งวิ่งรูดนะจ๊ะตัวจอแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าเนาะส่วนตัวเน้นนะจ๊ะแปดสี่ แปดเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะจ๊ะเนาะ รวยๆปังๆนะจ๊ะถ้ามีตัวมักตัวชอบก็เอาไปเป็นแนวทางได้เนาะสำหรับวันที่สี่นะจ๊ะเนาะไว้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ